เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณฟังทาง FM 97.0 นะคะคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกท่านนะคะวันนี้วันอังคาร 9 มิถุนายนค่ะ
เมื่อวาน
โอ้ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ได้ผมไม่ได้พูดถึงสภาพกรุงเทพ
อ๋อจะพูดถึงอะไรคะ
ผู้ฟังของรายการ ต่อสายกันเข้ามาสนั่นหวั่นไหวเกิดอะไรขึ้น
นึกว่าเราเกิดอะไรขึ้นกับรายการของเรา
ด้วยความเคารพฮะมันมีปัญหาเรื่องระบบ ไฟฟ้าที่สถานีวิทยุ 97.0 เมกะเฮิรตซ์นะครับประมาณนั้น
เมื่อวานนี้เราไม่ได้ออกอากาศทางวิทยุ 97 นะคะเราออกอากาศแต่ทาง Spring News เพราะขัดข้องทางเทคนิคค่ะ
กลับสู่สาระครับเสียงของหมาแก่ <laughs> มันก็แก่จริงๆนะเช้านี้ เค้นนิดหนึ่งเสียง <laughs> อยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้าไปแวะเวียนใน โซเชียลมีเดียแวะเวียนไปดูความเป็นไปปรากฏการณ์บางประการในโลกออนไลน์สักนิดหนึ่ง
ค่ะ
บอกกันเลยนะครับขณะนี้มีเรื่องร้อนๆอยู่ในโลกออนไลน์ประมาณ3เรื่องด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่แรงที่สุดในขณะนี้
ยกให้เรื่องนี้เลย
ต้องเรื่องนี้เลย
การเมือง
เดี๋ยว
หรือเปล่า
มันมี3เรื่องถ้า
มี3 เรื่อง
เป็นเรื่องทางการเมืองก็เป็นเรื่องของการสร้างกระแส
ค่ะ
ที่จะให้คสช.อยู่ต่ออีก2ปี
โอ้โลกออนไลน์สนั่นหวั่นไหวหลายเพจหลายข้อความ
แต่ ถ้าจะเป็นเรื่องที่ เรื่องบันเทิงสักนิดหนึ่งก็ต้องบอกว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ทักษิณชินวัตรแต่คนนั้นก็คือเจมส์จิ
โอ้ ใช่ค่ะ เจมส์จิรายุตั้งศรีสุขที่จะมีคอนเสิร์ตของตัวเองครั้งแรกเสาร์นี้นะคะก็สนั่นหวั่นไหวในโลกโซเชียลมีเดียทีเดียวค่ะ
เจมส์จิกำลังทำให้คนไทยแตกแยกครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้ง
โอ้
แตกอย่างไรช่วงท้ายๆรายการเราจะขยายความ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่เหนือสิ่งอื่นใดเลยโอ้โหต้องเป็นเรื่องนี้เลย
โซเชียลสนั่นเมื่อวานนี้นะคะ ต้องบอกบางคนบอกใช้คำว่ากระหน่ำ summer sale ไปที่ผู้ชายคนนี้เลย
คนนั้นคนนั้นคนนั้น
คนนั้นแหละ
คนนั้น ตอนนี้ก็มีความสุขอยู่ที่ประเทศ
เนเธอร์แลนด์
รอตเตอร์ดั
ใช่ค่ะไปประชุมค่ะนอสเตอร์ดัมนะคะ
ม โอเค เรื่องของเรื่องอย่างที่รู้กันนะครับว่าเช้ามืดเมื่อวานเนี่ยฝนตกกรุงเทพอย่างหนัก และปรากฏว่า น้ำมันก็
ค่ะ
ไม่ต้องบรรยายนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบนท้องถนนเกิดอะไรขึ้นกับคนกรุงเทพ
ได้สัมผัส
และคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ
กันทั่วค่ะทั้งกรุงเทพและปริมณฑลใช่ไหมการจราจรเมื่อวานนี้ได้สัมผัสกัน
ในบัดด ล โลกออนไลน์โซเชียลมีเดียก็ได้ทำหน้าที่สะท้อนความรู้สึกนึกคิดของผู้คนในสังคมมากมายแก่กองทีเดียว
สารพัดรูปแบบทั้งเพจทั้งข้อความทั้งภาพประกาศคนหายโอ้สารพัดนะคะเยอะแยะมากมาย
เอาอย่างนี้ครับ เรา
ไล่เรียงกัน
จะเล่าเรื่องด้วยภาพดีกว่า
เล่าเรื่องด้วยภาพ
เดินเรื่องด้วยภาพ
เหตุจากเมื่อวานนี้ฝนตกน้ำท่วมกรุงเทพ
เดี๋ยวบนจอนะฮะเราจะขึ้นภาพของตำรวจ ประกบกับ ผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายคนนั้น
ที่เขาพูดถึงอย่างสนั่นหวั่นไหว
ในโลกออนไลน์เมื่อวานนี้ถามกันทุกสื่อเลย Facebook Twitter ถามหาผู้ชายคนนี้กันหมดเลยนะคะ
นะเห็นนะฮะ เราตั้งใจจะเอาภาพตำรวจนายหนึ่ง ประกบกับ ภาพของผู้ชายคนนั้นอธิบายกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
ตำรวจนายนั้นนั่นนะครับเป็นสารวัตรจราจร
สารวัตรจราจรสภ.สำโรงเหนือนะคะชื่อพันตำรวจตรีสาธิตสมานภาพ
ไปยืนประสาน การแก้ไขและประสานความช่วยเหลือตรงถนนสุขุมวิท
ค่ะ
ช่วงตั้งแต่ สามแยกช้างสามเสียนจนกระทั่งถึงสามแยกเทพารักษ์บริเวณด้านหน้าโรงพักสำโรงเหนือ
ค่ะ
น้ำมันท่วมเกือบครึ่งเมตร
ถ้าดูจากภาพจะเห็นเลยนะคะขึ้นมาโอ
น้ำมันท่วมเกือบครึ่งเมตร
้เกือบเอวอ่ะ
รถติดกันสนั่นหวั่นไหวรถก็เสียกันระเนระนาดนะครับ
ใช่เพราะน้ำสูงขนาดนี้นะคะทั้งรถเก๋งรถจักรยานยนต์นะคะ
สารวัตรสาธิตสมานภพนะฮะ ไปยืนกลางน้ำน้ำก็เกือบจะถึงเอวนะ
ใช่ถ้าดูจากภาพนะเห็นชัดเจน
ยืนประสาน การแก้ไขประสานความช่วยเหลือเยอะแยะกันไปหมดเลยนะครับ ภาพนี้ถูกถ่ายและถูกแชร์ในบัดดลโลกออนไลน์ก็ถามหาว่าตำรวจนายนั้นคือใครเราบอกกันแล้วนะครับ
ใช่ ค่ะ
เป็นสารวัตรโรงพักสำโรงเหนือ
ใช่ค่ะพันตำรวจตรีสาธิตสมานภาพอันนี้เป็นภาพที่ใครเห็นแล้วก็ชื่นชมนะเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ชื่นชมตำรวจนายนี้ค่ะ
ปรากฏว่าในโลกออนไลน์ มีการเอาภาพของตำรวจนายนี้ไปประกบกับผู้ชายคนนั้นบนจอเห็นใช่ไหมฮะเสียดายคุณผู้ฟังไม่ได้เห็นภาพ
เห็นแล้วนะคะเป็นภาพอะไรคะภาพแรกเป็นภาพนายตำรวจที่กำลังลุยน้ำอยู่เกือบถึงเอว
อีกด้านหนึ่งนั้นประกบกันนั้นเป็นภาพของ ชายหมู
คุณชายหมูที่ตอนนี้ไม่อยู่เมืองไทย
คุณชายสุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทม
ค่ะ
ยืน นั่งแล้วก็ แวดล้อมด้วยสาวๆสวยจริงๆเสียดายคุณผู้ฟังไม่ได้เห็นปะไม่ได้เห็นภาพ
1 2 3 4สาวสวย
สี่สาวสวยดูดีทีเดียว
อันนี้เป็นภาพที่ขึ้นมาโซเชียลมีเดียเมื่อวานนี้นะคะ
ขึ้นกันสนั่นหวั่นไหวนะฮะ
แกมหยอกผู้ว่ากทม
มีการหยิกหยอกคุณชายหมูมีการประกาศตามหาคุณชายหมูมีการประกาศตามหาคนหายอะไรประมาณนั้นและในบัดดลอยู่ๆภาพลึกลับปรากฏขึ้นมาเป็นภาพของชายหมูนั่งอยู่และถูกแวดล้อมด้วยสาวๆสี่นางด้วยกันสวย
ค่ะ
เสียดายเสียดายเสียดาย อยากกันนั้นเลยเอาภาพตำรวจประกบกับชายหมูเสียเลย
โอ้คอนทราสต์กันมากนะคะเห็นแล้วก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่าขณะที่ตำรวจทำหน้าที่ในขณะที่ก็มีการเปรียบเปรยว่าคุณชายหมูหายไปไหน
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ เห็นนะ เห็นนะ หนึ่งชายหมูกับอีกสี่หญิงดูไฮโซทีเดียวดูไฮโซทีเดียวสวยดูดีดูสะอาดสะอ้านนะฮะ
สาวสวย อืม
อ่ะถ้าฉะนั้น ไปขยายภาพ ชายหมูกับสาวสวย เต็มเต็มกันสักนิดหนึ่งเราจะเอาขึ้นเต็มจอเลยนะมีอีกภาพหนึ่ง
อืม ค่ะอันนี้เป็นภาพที่เขามีการส่งกันในสื่อสังคมออนไลน์
1 2 3 1 2 3 4 5 ภาพแรกชายหมูกับ4สาวสวยภาพที่2ที่ขึ้นเต็มจอเลย
อืม
ชายหมูกับ5สาวสวย
คือชายหมูนั่งอยู่ตรงกลางแล้วก็มีสาวสวยล้อมรอบกาย
โอ้โห
ขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้เป็นเต็มๆอันนี้ในช่วงที่คนถามหาว่าผู้ว่าหายไปไหน่
โอ้โห ระหวางที่ชาวเน็ตพลเมืองเน็ตเขาถามหาตามหาผู้ว่ากันนะครับอยู่ๆมือลึกลับก็แชร์ภาพสองภาพนี้ขึ้นมา
อืม อืม
ทำให้คิดว่าเป็นภาพที่ถ่ายจากไหนเมืองไทยหรือเปล่าหรือถ่ายจากเมืองนอก
ใช่ถามกันให้วุ่นนะ
แต่ที่แน่ๆนะขณะนี้คุณชายอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่นอสเตอร์ดัมนะคะไปประชุมนะคะแล้วก็ตามกำหนดการเนี่ย6 ถึง 12ก็คือเดินทางไปประชุมแล้วก็มีกำหนดจะกลับวันที่12แต่ตามข่าวบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางกลับประเทศไทยวันนี้เลย ต้องกลับมาด่วน
แต่ดูเหมือนทีมงานของคุณชายหมูสรุปบทเรียนมาอย่างดีนะ
ค่ะ
ตั้งหลักตั้งลำมาเป็นอย่างดี
เตรียมข้อมูลไว้ละ
เช้ามืดเมื่อวันทันทีที่เกิดวิกฤตนะครับ ทีมงานของคุณชายหมูก็เข้าไปอัปเดตข้อมูลต่างๆใน Facebook ของคุณชายหมู
ใช่ของผู้ว่ากทมนะคะไปอัปเดตสถานการณ์
ทีมงานที่นั่งทำงานอยู่ในเมืองไทยนี่แหละทำหน้าที่อัปเดต
ใช่
Facebook ของคุณชายหมูแทนคุณชายหมู
รายงานความเคลื่อนไหวสถานการณ์ในแต่ละช่วงแต่ละช่วงว่าคลี่คลายไปถึงไหนอย่างไรนะคะ
ใช้ Facebook ใช้การอัปเดตใน Facebook ของคุณชายหมูเป็นการบอกกับคนกรุงเทพว่าแม้อยู่ต่างประเทศแต่ว่าได้สั่งการเข้ามาที่ประเทศไทยให้มีการประสานความช่วยเหลือประสานการแก้ไขตลอดเวลา
ตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
นอกเหนือจากนั้นใน Facebook ของชายหมูซึ่งทีมงานจัดการเองทั้งหมดนะฮะจัดการแทนทั้งหมดนะฮะมีรูป
ค่ะ อืม
อย่างเช่น
รูปนี้ถูกวิจารณ์กันเยอะค่ะ
รูป ปลัดกทมไปตรวจสถานีสูบน้ำ
ค่ะ
และก็ได้เห็นขยะ
โอ้
บริเวณหน้าสถานีสูบน้ำเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าถ่ายกันเมื่อไหร่จาก แล้วก็สถานีไหนนะ
แต่เป็นภาพที่โพสต์ขึ้นเมื่อวานนี้นะคะบอกว่าเนี่ยแหละเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำมันท่วมระบายกันไม่ทันหรือเปล่า
ช่างมันเถอะ นะ ไม่ คือตรงนี้เป็นเรื่องที่เป็นการอัปเดตเพื่อบอกให้รู้ว่าได้สั่งการแล้วก็สั่งปลัดกทมเนี่ยไปตรวจสถานีสูบน้ำเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ่ายภาพของปลัดกทมยืนอยู่ตรงสถานีสูบน้ำและบังเอิญในภาพมันมีขยะตรงสถานีสูบน้ำเต็มไปหมดมันกีดขวางทางน้ำไหลอะนะ
คือเห็นภาพกันจะๆ
เต็มไปหมดต้องการจะบอกเพียงแค่ว่าสั่งการละ
ส่งคนลงไปดูด้วย
อ่ะนอกเหนือจากนี้ยังมีภาพ ขยะ
กองมหึมา
บริเวณสถานีสูบน้ำพระโขนงมั่ง คลองเตยมั่ง และก็พยายามจะอธิบายให้คนกรุงเทพได้เข้าใจ จะเข้าใจหรือไม่ไม่ทราบ
ว่า ค่ะ
ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันการระบายน้ำมันไม่ได้เร็วมากอย่างที่ต้องการเพราะเหตุว่ามันมีขยะขนาดมหึมาหลาย เป็นตันๆเลย
ใช่บอกไม่ต่ำกว่าวันละ10 ตัน
เขาบอกว่ามันมีขยะเนี่ยโอ้ย มันทะลักไปขวางอยู่ตรงด้านหน้าของสถานีสูบน้ำในภาพเนี่ยถ่ายเห็นเลย
ค่ะ ขยะกองมหึมาจริงๆ
แต่ไม่ทราบว่ามันเป็นขยะที่ไหลมากองตรงนั้นในช่วงเช้ามืด
เมื่อวานนี้ที่ฝนตกหนัก
เมื่อวาน หรือมันเกิดจากการสะสมจนเห็นเยอะขนาดนั้น
ใช่แล้วนะคะมีคนก็ถามกันเยอะว่ามันเยอะขนาดนี้มันสะสมมาก่อนหน้าแล้วไม่ได้ทำอะไรหรือไม่นี่เป็นคำถามที่ถามกันนะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยหรือไม่นะคะ
โอ้ใน Facebook ก็ ที่จริง
วิจารณ์กันเยอะอะ
ในโลกออนไลน์มันมีคำคำหนึ่งคืออวยกันจนไส้แตกใช่ไหม <laughs> ยกยอปอปั้นกันเข้าไปเฉลียกันเข้าไป
ค่ะ
แต่ว่ามันมีอีกศัพท์หนึ่ง <laughs> ซึ่งใครเจอศัพท์นั้นเข้าไปอย่างเช่นคุณชายหมูเนี่ย
คำว่าอะไรคะ
ไม่บอก
อ๋อเหรอโอ้โหก็อยากรู้นะเนี่ย
ผมเชื่อนะ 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 เดี๋ยวใน Facebook เขาทำเพจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถามหาคนหาย
มีประกาศคนหายนะคะ
ประกาศคนหายใช่ไหมประกาศคนหาย
ใช่ค่ะตั้งแต่ช่วงสายๆนะคะประมาณสัก 11 โมงภาพนี้ก็ว่อนเน็ตเลยส่งต่อกันทั้งโลกออนไลน์นะคะมีการถามหาประกาศคนหายนะคะ ซึ่งก็คือถามหาคุณชายหมูเนี่ยแหละเพราะเมื่อวานยังไม่รู้ว่าไปไหน
ประเดี๋ยวหมาแก่ต้องมโนสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ สัญชาตญาณของหมาแก่คงไม่ผิดนะ
ค่ะ ประกาศคนหายก็เหมือนประกาศคนหายทั่วไปมีข้อความตรงกลางว่าประกาศคนหายแล้วก็มีภาพคุณชายหมู
<laughs> ประกาศคนหาย โอเค แต่เชื่อไหมครับ เชื่อไหมครับ ภาพของชายหมูกับสี่สาวในภาพที่หนึ่งและภาพคุณชายหมูกับห้าสาวในภาพที่สองที่เรานำมาขึ้นจอวันนี้ประทานโทษ มันจะเกิดการ investigate แน่ๆสืบค้นและสอบสวน
ไปสืบค้ น
อย่างหนักหน่วงตลอดวันนี้ทั้งวัน
ใช่ค่ะ ต้องไปสืบค้นว่าภาพจากที่ไหนเมื่อไรอย่างไรแต่เป็นภาพที่นำมาเปรียบเทียบเมื่อวาน
โอ้ยเจ็บ พักดีกว่าไหม
ไปพักกันสักครู่ค่ะ